เปิดตัวมาแล้วครับกับ Honda Big Bike นะครับ ทั้งหมด 4 รุ่นใหม่นะครับ รวม Cub House ด้วย เดี๋ยวพามาดูตัวแรกกันก่อนเลยก็คือตัวนี้ NT 1100 DCT นะครับผมซึ่งมีการปรับรายละเอียดของรูปลักษณ์ช่วง cowling ด้านหน้านะครับ แล้วก็เส้นสายของตัวชุดไฟเนี่ย จะยกมาจากตัว XADV 750 นะครับ นี่เห็นไหมเส้นไฟแล้วก็โคมโปรเจคเตอร์ของเขานะครับ เหมือนยกมาจากตัว XADV 750 เลย แล้วก็มีการปรับ ตัว windshield นะครับ ที่เป็น shield แบบปรับไฟฟ้าเพิ่มเข้ามานะฮะนี่ แล้วก็ตัวขุมกำลังนะครับ เป็นขุมกำลัง เครื่องยนต์บล็อก1,100 Dual Clutch Transmission นะครับ DCT แล้วก็ตัวชุดมาตรวัดของเขานะครับเป็นมาตรวัดแบบจอสีนี่นะฮะจอสี TFT แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ2 layer นะครับ ด้านล่างจะเป็นดิจิตอลธรรมดานะครับ เป็นจอแบบ 2 ชั้น ราคาเปิดออกมาอยู่ช่วง 525,000 นะครับสำหรับตัว NT 1100 นะครับ รถ แนว sport touring ยกสูงฮะ ขยับต่อมาครับก็คือตัว Rebel 1100 Rebel 1100 นะครับ ก็จะมี ด้วยกัน 2 รุ่น 2 ราคานะ ในตัวเริ่มต้นคันนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ 439 นะครับ เป็น 1,100 รุ่น Standard นะครับ พื้นฐานก็อย่างที่บอกแหละ เครื่องยนต์ 2 สูบ 1,100 DCT นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้จอ มาตรวัดเป็นจอแบบจอสีนะครับ ที่เป็น จอเหลี่ยมนะ ถ้าเป็นตัว 500 เนี่ยมันจะเป็นจอแบบถ้วยกลมอยู่นะครับ เหมือนกับ 300 จะเป็นจอถ้วยกลมนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือตัว Rebel ที่เป็น Standard นะครับ ปรับเรื่องของแบบชุดไฟ รายละเอียด fairing อีกหน่อยนะครับ 439 แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มากับชุด Touring ก็คือมี กล่องข้างทางด้านหลังนะครับ นี่กล่องข้าง 2 ใบทางด้านหลัง แล้วก็มีตัว ไอโม่ง cowling ด้านหน้านะครับ เป็นชุด Touring สำหรับขี่เดินทาง ก็ราคาตัวนี้จะขยับขึ้นมาครับ อยู่ที่ 489 นะครับ สำหรับ Rebel 1100 ที่สวมชุด Touring Package ขยับมาครับก็คือ 2 สูบตัวดีดครับ เจ้าต่อ Hornet 750 นะ ต้องบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะมานะครับ มาคันเดียวนะ Transalp คู่แฝดในร่าง Adventure จะยังไม่มาครับ ผมคาดว่าTransalp สต็อกยังเหลืออยู่นะครับ ก็เลยมาแค่เจ้าตัวต่อนะครับ หน้า Predator แบบนี้เลยนะ จริงๆผมพาดูจากอีกมาไปแล้วนะครับ CB 750 Hornet ใหม่ เอาเป็นว่ารายละเอียดอะหลักๆก็คือปรับในเรื่องของตัวชุดโคมหน้านะครับ โคมหน้าให้เป็นแนวแบบ Predator เช่นนี้ นอกจากนั้นอ่ะในส่วนของตัวปีก fairing ด้านข้างถังน้ำมัน ไล่ไปอะครับ คือเอาง่ายๆคือตั้งแต่ตรงเนี้ยไปจนถึงบั้นท้ายอ่ะ จะยังเป็นสเปคเดิมนะครับ เบรกโช้คอะไรก็เหมือนเดิมหมดเลยหลักๆ คือปรับ ตัวไฟหน้านะครับ แล้วก็ปรับปรุงมาตรฐานไอเสีย ใหม่นะครับ ให้มันผ่าน Euro 5 Plus ราคาก็น่าสนใจนะครับ อยู่ที่ 319 นะครับ 319,000 เรียกว่าราคาไล่ๆบี้กับตัว 4 สูบ 650R เลยก็ว่าได้นะครับ เอาว่าใคร ต้องลองดูคุณชอบ 2 สูบ ตัวจี๊ดนะครับ ต้นจัดนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นหรือว่าชอบประกอบไทย 4 สูบเสียงหวาน ก็ต้องมาลองดูเปรียบเทียบกันอีกทีนึง มาดูฝั่งคลับเฮาส์บ้างครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะ มี limited แค่ 300 คันครับ ก็คือตัว CT125 ที่ collab กับแบรนด์ CHUMS นะครับ เป็นแบรนด์ที่เน้นเกี่ยวกับ การทำ camping นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีเลข Emblem นี่นะครับ 001 จะ run ทั้งหมด 300 คันด้วยกันนะครับ อยู่ที่บริเวณตรงกลางตัวถังนะ นี่ครับผม ก็โลโก้ของเขาก็จะเป็นแบบนกเพนกวินอย่างนี้นะฮะ จะมีการตกแต่ง ลวดลายใส่ตะแกรงด้านบนตัวไฟหน้า ใส่การ์ดแฮนด์ของ Barkbuster นะครับ แล้วก็กันแคร้ง สีแดงที่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคก็เรียกว่า สีแดงตัดกับสีตัวถังสีขาวออกมาลงตัวสวยงามมาก ๆ นะครับสำหรับ CT125 CHUMS คันนี้ นี่นะครับเขาก็จะมีหมวกของ H2C ให้ด้วยนะ นี่ครับ คือเขามีเก็บโลโก้หลายจุดเหมือนกันนะเนี่ยที่ swing arm ด้วยนะครับ แล้วก็ตะแกรงหลัง ก็จะเป็นโลโก้ collab สำหรับตัว CT125 CHUMS นะครับ มี 300 คัน ราคาเขาจะเคาะอยู่ที่ 989 นะครับ 98,900 บาท โอเคครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่คันนี้เลยนะครับ Dax Royal นะฮะ จะเป็นเจ้า Dax 125 นะครับ ที่มากับตัวถังสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีทองนะครับ Dax เนี่ยเขาก็จะแบบมีความโดดเด่นในเรื่องของโลโก้ปีกนก HM แนวคลาสสิกนะครับ แบบอนุรักษ์นิยม แล้วก็มีโลโก้ น้องหมานะครับเจ้าหมาดัชชุนนะครับ Dax คือคันนี้ก็จะ ออกแบบในโทนสีที่เรียกว่า พรีเมียมนะครับพรีเมียม ในสไตล์ของ รถ Honda ที่เรียกว่าเหมือนเป็นตัวฉลอง Anniversary ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 94,900 นะครับ ผลิตจำกัดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ระบุนะว่าผลิตกี่คันแต่เน้นให้จองในช่วงงาน Big Motor Sale งานนี้ครับ อันนี้ทางด้านล่างนะครับ ฝาบังโคลนเนี่ยก็จะมีโลโก้คิตาโกะนะ มีโลโก้คิตาโกะนะครับ แล้วก็ตัวขาจับบังโคลนของคิตาโกะ มีตะแกรงนี่นะครับ ตะแกรงทางด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีศูนย์ศูนย์ โอ้โหนี่เรื่องใหม่ของพวกเราด้วย